สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปตกชะโดกัน ในการตกครั้งนี้ผมจะใช้เป็นอกไก่แล้วก็ไส้ปลาทู ระหว่างนี้เราต้องไปหาอกไก่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไส้ปลาทูมีแล้วขาดอยู่แค่อกไก่ เราต้องไปหาซื้อที่แถวบริเวณนี้ก่อน ไม้ด้านหลังสะพานตรงนี้ก็กัดดีเหมือนกันนะ มีตัวใหญ่เยอะเลย แต่ผมก็ไม่เคยได้ตัวหรอก มีแค่กัดเฉยๆนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาแก้มือ ในคลิปนี้ผมก็มากันแค่สามคนนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆมาเพิ่มอีก สองสาม คน ตอนนี้เราก็มากันแค่สามคนก่อน ระหว่างทางก็แวะร้านค้าเพื่อไปดูอกไก่นะว่ามีไหม เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำซื้ออะไรไว้กินด้วย ตอนนี้ก็ได้น้ำมาหนึ่งแพ็คนะ แล้วก็อกไก่สองชิ้น ก็ใช้ไม่เยอะมาก ผมยังไม่รู้นะว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวไหม นี่ก็จะเป็นทางเข้านะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทุลักทุเล และนี่ก็จะเป็นหมายของเรานั่นเอง อากาศวันนี้ก็ถือว่าร้อนนิดหน่อยนะ อีกสักพักเดี๋ยวคงร้อนมาก มา เดี๋ยวเราไปดูหมายกันเลยว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นจุดที่ผมจะมาตกนะ ก็จะเป็นจุดนี้เลย มีไม้ให้อย่างดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันดีกว่า
อุ้ยเอาละกัดลูกปลาแล้ว
ไปตอกมันเนาะ
มันจะปอกกันเลยนี่ มาไปใส่อกไก่กันเลย ไม่ไหวครับผม
ห้ามได้กินยันว่ามันนะ
ได้กินอยู่ <laughs> อยู่ใกล้ๆตีตีมาหอดเลย
อืม ต้มไม่ยอยุย ขวดใหญ่ ต้องหาขวดใหญ่สิตัดใส่ให้ ไม่ได้ขวดไง เออเอามันตัดตัด ในตอนนี้ ตัดขวดใหญ่ใส่ใส่
กินใช้ได้กินใช้ได้
โอ้ถ้าได้รอบแรกแต่แบบนี้มาคือสิบ่มีอคติกับใส่ปลาทูหรอก
มาเดี๋ยวลองเบ็ดเลย <laughs>
ไปเจอตัวนั้นยังอคติเลย
เหม็นหมาเลย
บ่อยาก ตัดเลย
ห่างกระดูกมันเนาะ
อืม นะก็ล้างเลย ที่ดูว่าเขากระดูกบา
แบบนี้นะ
เดือดอ้อยเฮาเด้อ เด้อ
ให้เขาให้น้ำเนี่ย อันนี้ถุงดำใส่ขยะใช่ไหมครับ อันนี้เอาไปใส่ขยะหน่อย
นั่นใหญ่
ไปมุมกล่องตอนออกไป
สังเกตบ่
เนี่ย
นั่นแหละมาทานใช้ได้กระคอนนี่แหละ อยู่เลย
เดี๋ยวพี่นะ
บ่เดี๋ยวป่า ไอ้ตอนอัดปลาเหมาะเลย
หลังจากที่ตีเหยื่อทิ้งไว้ก็ต้องออกไปร้านค้าร้านเดิมนะ เพื่อไปซื้ออะไรมากิน เพราะว่าเมื่อกี้ซื้อมามีแค่น้ำเปล่า หลังจากตีเหยื่อไว้สักพักเริ่มจะมีอาการสายวิ่ง ผมก็เลยยื่นกล้องให้ถ่ายนะ แต่กล้องไม่ record เสียดายมากตอนนั้น แต่ยังดีที่มีกล้องมือถือ record ไว้
ฟองแตกละ ตัวหนาแท้ๆเลยตัวเป็นกิ๊บตรงกันตรงกัน เอาเลย ตึงๆสายตึง โอเคดึงออกซ้ายดึงออกซ้ายดึงออกซ้ายสวยนั่นแหละสวยใส่ตัวนั่นแหละตัวขึ้นกิ๊บ แต้มแรกแต้มแรกเฮ้ยขับว่าใต้เอาไปเลี้ยง สวยสวยสวย
แต้มแรกของเราวันนี้ตัวไม่ใหญ่มากนะ ไม่ถึงห้าขีดหรอก บอกเลยเล็กมากตัวนี้ ช็อตนี้ผมถ่ายไม่ทันบอกเลยมันไวมาก
ติดบ่
ผมวางเบ็ดไว้ผมไม่ได้กด
ยึดต่อ
free spool แล้วทีนี้มันก็จะดึงเบ็ดลงไปก็เลยต้อง
มันแลนไปเลยอ่ะ
ถืออยู่บ่นะ
ตัดสินใจวันมันก็เลยลากไปติดต่อด้านหน้านะ
ยังอยู่มันยังอยู่
เป็นกอไผ่ ผมพลาดอีกแหละ ผมไม่ได้กด free spool ไว้ตอนแรก
อู้เขา
ไปลองมึง
อู้มันแลนเลยอ่ะบาดมือเลย
ถืออยู่บ่
มันดึงเบ็ดไปแพมมาเปิดหนาลอกเมื่อกี้
ลืมเปิดที่เมื่อกี้เนี่ย
เบ็ดเซแลน
โอ้ติดแล้วนะ
มาแลนบาดมือเลยเมื่อกี้
มาที่เปิดหน้าล็อกไว้บางนึงไหน
เบ็ดซีแลนเมื่อกี้เลย
โอ้
อุ้ยบ่ทันเลยอ่ะพี่มันแลนเขาไปก่อน
อ่ะ ดึงง่าย
ไม่ว่าจับเบ็ดไปเมื่อกี้มันดึงเบ็ดไปเลยเนาะก็เลยต้องวัด บาดมือละเบาแซวแพมมาหันเอง อู้หูอาจยืนมาตอนนี้ ขาดเลยหลุด
ขาด
เออเจ็บไหม
ต้องไปขาดเลยอ่ะ หวาดแต่บ่เขาเหนือเนาะ
เออบาดหอนๆนี่คือ
อ๋อ
บ่เขา
เดี๋ยวมัดสายไหมกัน
ลิ่งยอม
น่าจะเหลือนะ โอ้เหลือหน่อยเดียว
พ่อบ่ล่ะ บ่พ่อบ่ทำนะ อารมณ์มันเห็นเป็นอากาศอยู่ อารมณ์มาทางไหน
จังหวะนี้นะครับ บอกเลยปลากินไวมาก
แลนอยู่แลนอยู่อยู่แลน
เพิ่งวางไปไม่ถึงห้านาที
เฮ้ยมันออกซ้ายตัด ออกซ้ายมัดเดี๋ยวสวย
อยู่
งัดขึ้นให้เขาต่องัดขึ้นงัดขึ้น ใหญ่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  สวยสวยสวย โอ้อีหลีว่ะแพม
คันเดิมอีเลีย
มันของแท้ว่ะขั้นใดลงใดกับการเอา
วูกินมีดปากไปดิกับมีดปาก
เกือบขาด
เกือบขาด
ไซส์นี้ถือว่าใช้ได้ใหญ่กว่าตัวแรกอันนี้ก็น่าจะประมาณสักเจ็ดแปดขีด
เจอ สองแต้มครับมาดิ
ไม่ถึงโลก็ประมาณนี้แหละ
แท้
เจ็ดแปดขีด
ลึกกว่า ส่งอู้เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
ยังไงดีวะตัด
ส่งเรือนเติบด้วยนี่
ตัดตัดเทสไหมแพม ตัดนี้เนี่ย บาดเจ็บดอกตัดนี้ก็น่าจะอยู่ได้โดนอยู่
เบอร์มันเกินน้ำนั้น
นั่นแหละมันเกินแต่มัน ตัดได้ปะ เข้าถึง
เอาถุงใส่กัน
แพมดับจบ อ้าวเรียบร้อย
งัดโถแทงเอาหนึ่งอะ
งัดไงวะ
ฮะ
งัดไง
งัดตุ๊บ สิได้
สายวะ สายเหมือนกับแบบ
สิหลอดแลว่าหลอดแลเราเมื่อกี้นี่
เออโอ้ถ้ากินแล้วก็หนีเพิ่มเพิ่มถือสายขาด
เออ
มันทรงด้วนนั่นแหละเมื่อกี้แล่นปุ๊บไปกับจังหวะไฮโต
ลงไปแลนเองเรียบร้อย
เลยเอาคันนี้ลงคันเดียวเลย
เอออาคดีโลกคันเดียวเลย
เออว่าใส่ปลาทูบะเบิกเดี๋ยวค่อยซื้ออกไก่เอาเนาะเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องเกาะเฮ็ดเหนียวอ้อยเลย
โอเค
นี่นะตัวนี้ ไปเฮ็ดนั้นมุนเฮ็ดเหนียวอ้อยเลย
เริ่มเปิดสปูนอีกแล้ว เราเมื่อกี้ก็พลาดเราเดียวพลาดเลย
นะ เฮ้ยกล้องเป็นแต่ไกล
ไอ้โต้เมื่อกี้ว่าที่มันเล่นผ่านไปผ่านมานี่
ตอนไหนก็เงือดแล้ว
นี่ฟองขึ้นอยู่นี่แล้ว
โอเคของแท้เขาลึกนะอู้
เอาเลยเอาเลยเลย
ตึงตึงม้วนม้วนม้วนก่อนม้วนสายก่อนเก็บสายเก็บสายตึง
ตึงตึงเลยตึงตึงเลย
เก็บสายตึงไงไงตึงไง เก็บสายตึงดิ
คือว่าเนื้อลอยกิน
อย่าวัดก่อนวัดก่อนสายตึงก่อนไปวัด เอ้ามันคายก่อนเรียบร้อย มันคาย
โอ้ดีมากดีมากนี่นี่นี่
โอ้ตัวนี้หน่อย
กินฟรีกิน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละนี่
ตัวนี้แหละมันกินฟรี
ช่วงหลังๆมานี่ก็เงียบนะก็เลยต้องตัดสินใจกลับบ้าน ก็ได้สองแต้มนะวันนี้ได้ตัวไม่ใหญ่มากก็ถือว่าใช้ได้นะรวมๆแล้วก็เกือบโลอาจจะไม่ถึงโลด้วยซ้ำ
อ่านี่ได้ของแสบไปนี่ นี่ ของแสบก็พริกแสบ
หรือว่าตัวบ่โหบอ่ะ ถึงมาอ๋อตอนไหนบอกว่า
มึงมึงมีก่อนเขาเขาปาดก่อน
ๆเย็บเอา เย็บเอาอ่ะ
ได้บ้าเป็นตัวป้าเหมือนเดิม
น้ำพริกนะ ไม่ได้
ฮะได้บ้าเป็นตัวป้าเหมือน
แค่แบบสองตัวมันได้กินอะไรกินลง
ไงบ้า
เกือบโล
ระหว่างนี้ก็ขับรถเล่นแบบชิลๆนะชมบรรยากาศยามค่ำ ที่นั่งกินกันอยู่นี่ไม่ใช่เนื้อปลานะก็เป็นเนื้อหมูนั่นเองปลาก็ให้เพื่อนไปเป็นที่เรียบร้อยก็เลยต้องมากินหมูแทน
นี่หนังว่ะกระดูก นี่มาถือกันน้ำไม้ ถือกันน้ำไม้วะนี่ จ่องนากันเลยวะ เอาแล้วไอ้
ก็พวกเนี้ยครับ เรือผึ่งเอาลงวะเนี่ย
ตามจริงสิได้กินเนื้อปลาเลย
อืมกินเนื้อปลาโดเนี่ย
ไม่ได้กินอันนี้เสย เออกินเนื้อปลาโดว่าขันโตใหญ่ได้ยินอยู่นี่
อืมเนื้อปลาโดตัวใหญ่
เอาล่ะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการตกปลาในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ